รีวิว Personal Order Episode หนึ่ง Helldivers สอง Company of สุดยอดประสบการณ์การร่วมรบกับออโตมาตันและภารกิจเสริม Helldivers สอง ถือเป็นหนึ่งในเกมที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ด้วยการนำเสนอระบบการเล่นที่เน้นความร่วมมือแบบ Company of เต็มรูปแบบผสมผสานความเข้มข้นของสงครามไซไฟ การยิงที่ดุเดือดและบรรยากาศขององค์การต่อสู้เพื่อ Super Earth อันศักดิ์สิทธิ์เมื่อเกมเปิดตัวก็มีผู้เล่นจำนวนมหาศาลหลั่งไหลเข้ามา ทั้งในฐานะแฟนเดิมจากภาคแรกและผู้เล่นหน้าใหม่ที่อยากสัมผัสกับระบบการต่อสู้ที่แตกต่าง หนึ่งในคอนเทนต์ที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือ Personal Order ซึ่งถือเป็นภารกิจรายวันหรือรายสัปดาห์ที่ผู้เล่นแต่ละคนได้รับ เพื่อกระตุ้นให้เข้าร่วมต่อสู้ทำให้มีเป้าหมายเฉพาะและสร้างแรงจูงใจที่แตกต่างจากภารกิจทั่วไป ในรีวิวนี้เราจะเจาะลึก Personal Order Episode หนึ่ง ที่มาพร้อมกับความท้าทายใหม่ๆ ในการต่อกรกับออโตมาตันและความซับซ้อนของ Secondary Objective ที่เปลี่ยนประสบการณ์การเล่นให้เต็มไปด้วยมิติ หนึ่ง ภาพรวมของ Personal Order Personal Order ไม่ใช่แค่ระบบภารกิจธรรมดา แต่เป็นเหมือนกลไกที่เพิ่มความหลากหลายให้กับการเล่นใน Helldivers สอง โดยที่ ผู้เล่นจะได้รับคำสั่งเฉพาะบุคคล Personal ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการกำจัดศัตรูประเภทหนึ่ง การใช้ยุทธวิธีพิเศษ หรือการเก็บทรัพยากร เมื่อทำสำเร็จผู้เล่นจะได้รับค่าประสบการณ์ เอ็กซ์ พี เพิ่มเติมรวมถึงทรัพยากรหายากที่ใช้ในการปลดล็อกอาวุธหรืออุปกรณ์ใหม่ๆ ที่สำคัญ Personal Order ยังทำให้ผู้เล่นต้องวางแผนร่วมกับทีมอย่างจริงจัง เนื่องจากแต่ละคนอาจมีเป้าหมายต่างกัน ต้องประสานกันเพื่อทำให้ได้ครบถ้วน Episode หนึ่งจึงเป็นเหมือนการปูทางให้ผู้เล่นได้เรียนรู้ว่าภารกิจลักษณะนี้ไม่ได้เป็นแค่ทำเล่นๆ แต่คือส่วนหนึ่งของกลยุทธ์โดยรวม สอง บรรยากาศและการนำเสนอของ Episode หนึ่ง เมื่อเข้าสู่ Episode หนึ่งสิ่งแรกที่ผู้เล่นจะสัมผัสคือโทนของเกมที่เข้มข้นกว่าปกติ บรรยากาศการรบกับออโตมาตันถูกออกแบบให้ชวนกดดัน แผนที่เต็มไปด้วยซากเมืองอุตสาหกรรมที่พังพินาศ ฟ้าเต็มไปด้วยควันและเสียงเครื่องจักรกลที่ก้องสะท้อน เสียงบรรยายจาก Command Center ย้ำเตือนว่า Super Earth ต้องการความเสียสละจาก Helldiver ทุกนาย สิ่งเหล่านี้สร้างอารมณ์เหมือนกำลังอยู่ในสมรภูมิไซไฟจริง ๆ และดึงผู้เล่นเข้าสู่บทบาทของนักรบผู้เสียสละอย่างเต็มตัว สาม ศัตรูหลัก ออโตมาตัน ออโตมาตันคือหุ่นยนต์สงครามที่กลายเป็นศัตรูตัวหลักของ episode นี้ พวกมันมีจุดเด่นดังนี้ ความทนทานสูงไม่เหมือนกับแมลง เทอร์มินิต ออโตมาตันมักจะติดเกราะทำให้การยิงแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ค่อยได้ผล ต้องเล็งไปที่จุดอ่อนเช่นข้อต่อหรือช่องระบายพลังงาน อาวุธครบมือตั้งแต่ปืนกลหนักปืนเลเซอร์ไปจนถึงอาวุธพลังงานระยะไกล การโจมตีเป็นกลุ่มพวกมันจะทำงานเป็นทีมเหมือนกองทัพทหารจริงๆ ไม่ใช่แค่บุกมาแบบไร้ทิศทาง การเผชิญหน้ากับออโตมาตันจึงไม่ใช่แค่การ ยิงให้ตาย แต่คือการหาวิธีเจาะระบบและจัดการอย่างมีกลยุทธ์ สี่ Secondary Objective ภารกิจเสริมที่ไม่ควรมองข้าม นอกจากเป้าหมายหลักเช่นกำจัดฐานศัตรูหรือปกป้องจุดยุทธศาสตร์แล้ว Episode หนึ่งยังเพิ่ม Secondary Objective เข้ามาเช่น เก็บข้อมูลลับจากคอมพิวเตอร์ของออโตมาตัน กู้คืนกล่องพลังงานที่สามารถนำไปใช้ใน Super Earth ปลดปล่อยนักวิทยาศาสตร์ที่ถูกจับไว้ ติดตั้งระเบิดเวลาในโรงงานผลิตหุ่นยนต์ แม้ภารกิจเหล่านี้จะเป็น เสริม แต่ความจริงแล้วผลลัพธ์มีผลต่อเนื้อเรื่องและรางวัลที่ได้รับ หากละเลยไปผู้เล่นอาจพลาดทรัพยากรหรือคะแนนพิเศษที่จะมีประโยชน์ในระยะยาว ห้า ความร่วมมือแบบ Company of หัวใจของ Helldivers สอง สิ่งที่ทำให้ Personal Order Episode หนึ่ง โดดเด่นที่สุดคือการบังคับให้ผู้เล่นทำงานร่วมกันอย่างแท้จริง หากใครได้รับคำสั่งให้กำจัดออโตมาตัน ห้าสิบ ตัวแต่เพื่อนในทีมมีคำสั่งให้กู้ข้อมูล ผู้เล่นจะต้องแบ่งหน้าที่และช่วยเหลือกัน ไม่เช่นนั้นจะทำภารกิจไม่ครบ ในหลายจังหวะการปกป้องกันแอร์ละกันคือสิ่งสำคัญ เช่นการตั้งป้อมปราการ turret หรือการยิงสนับสนุนทางอากาศ Stratagem การ revive เพื่อนร่วมทีมคือหัวใจเพราะถ้าเหลือรอดคนเดียวความสำเร็จก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ Helldivers สอง จึงตอกย้ำคำว่า Victory Together or Death Alone หก ระบบ Stratagem กับความสำคัญใน episode นี้ Stratagem หรือการเรียกสนับสนุนจาก command ถือเป็นกลไกหลักที่ Episode หนึ่ง ทำให้ผู้เล่นต้องใช้บ่อยและใช้ให้ถูกเวลา ตัวอย่างเช่น Airstrike ใช้ถล่มกลุ่มออโตมาตันที่ตั้งกำแพงป้องกัน Resupply Pod มีความจำเป็นอย่างมากเพราะกระสุนหมดเร็วมากในสนามรบนี้ Mech Walker ยานรบที่ทำให้ผู้เล่นสามารถสู้กับหุ่นยนต์ตัวใหญ่ ๆ ได้อย่างทัดเทียม Nuclear Strike ไม้ตายที่ใช้ทำลายฐานออโตมาตันแต่ก็เสี่ยงทำให้ทีมตายยกเว้นถ้าไม่วางแผนให้ดี การเลือก Stratagem ที่เหมาะสมสำหรับทีมจึงมีผลโดยตรงต่อความสำเร็จของภารกิจ เจ็ด การเล่าเรื่องและอารมณ์ผู้เล่น แม้ Helldivers สอง จะไม่ได้มีเนื้อเรื่องซับซ้อนแต่ Episode หนึ่งของ Personal Order กลับสร้าง เรื่องเล่าเล็กๆ ผ่านบรรยากาศและคำสั่ง เสียงประกาศที่ย้ำว่า ออโตมาตันคือภัยคุกคามหลักของ Super Earth ข้อความสั้นๆที่ปรากฏระหว่างทางเช่น พลเรือนต้องการการช่วยเหลือของคุณ ตอนจบภารกิจที่สรุปว่าคุณได้ช่วยเหลือ Super Earth อย่างไร สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าไม่ได้แค่เล่นเกม แต่กำลังเป็นส่วนหนึ่งของสงครามจริงๆ แปด จุดแข็งของ Episode หนึ่ง สร้างแรงจูงใจใหม่ๆ Personal Order ทำให้ผู้เล่นมีเป้าหมายเฉพาะตัว ไม่ใช่แค่เล่นเพื่อผ่านภารกิจ ศัตรูที่ท้าทายออโตมาตันเป็นคู่ต่อสู้ที่ออกแบบมาอย่างดี ทำให้การเล่นไม่ซ้ำซาก การบังคับให้ร่วมมือไม่สามารถเล่นแบบฮีโร่คนเดียว ได้ทุกคนต้องมีส่วนร่วม Secondary Objective ที่มีคุณค่าทำให้เกมมีความลึกมากขึ้น บรรยากาศสงครามสมจริงทั้งเสียงเอฟเฟกต์และการออกแบบฉาก เก้า จุดที่ยังควรพัฒนา แม้จะมีข้อดีมากแต่ Episode หนึ่งก็ยังมีจุดที่ควรปรับปรุงเช่น ความซ้ำซากของบาง Secondary Objective เช่นการกู้ข้อมูลหรือเก็บกล่องพลังงานที่อาจรู้สึกซ้ำหลังทำหลายรอบ ความยากบางช่วงไม่สมดุลออโตมาตันในระดับยากอาจแข็งแกร่งจนรู้สึกเกินพอดี โดยเฉพาะเมื่อเล่นกับผู้เล่นสุ่มที่ไม่ประสานกัน ระบบรางวัลบางครั้งรางวัลที่ได้จากการทำ Personal Order ไม่คุ้มค่ากับความเหนื่อยในการทำ สิบ ผลกระทบต่อประสบการณ์ของผู้เล่น Episode หนึ่งของ Personal Order ไม่ได้เป็นแค่ ภารกิจพิเศษ แต่คือการสร้างมาตรฐานใหม่ของ Helldivers สอง ในการออกแบบคอนเทนต์ที่ให้ความรู้สึกว่า ทุกการรบมีค่า ผู้เล่นหลายคนรายงานว่ารู้สึกมีแรงจูงใจที่จะกลับมาเล่นทุกวันเพื่อทำ Personal Order ให้สำเร็จขณะเดียวกันการที่เนื้อหามีความยากและต้องอาศัยการร่วมมือ ก็ทำให้เกิดชุมชนที่เหนียวแน่นมากขึ้น สิบเอ็ด มุมมองด้านการออกแบบเกม จากมุมมองนักออกแบบเกม Episode หนึ่งแสดงให้เห็นว่า Arrowhead Studios พยายามแก้ปัญหาความซ้ำซากของเกม Company of โดยเพิ่มเป้าหมายเฉพาะตัวให้ผู้เล่นแต่ละคน สิ่งนี้ทำให้แม้จะเล่นแผนที่เดียวกัน ศัตรูแบบเดียวกันแต่ประสบการณ์ที่ได้รับกลับแตกต่าง นี่คือก้าวสำคัญที่อาจถูกนำไปขยายใน episode ต่อไปเช่น Personal Order ที่เชื่อมโยงกันหลายตอนจนกลายเป็นมินิแคมเปญเฉพาะบุคคล สิบสอง ความสำคัญในระยะยาว หาก Arrowhead Studios พัฒนาต่อ Personal Order ให้มีความหลากหลาย Episode หนึ่งอาจถูกจดจำว่าเป็นจุดเริ่มต้นของระบบที่ช่วยยืดอายุเกม Helldivers สอง ได้ยาวนาน ผู้เล่นจะกลับมาเล่นซ้ำเพื่อทำภารกิจใหม่ๆ ชุมชนจะเกิดการแชร์เทคนิคเช่นวิธีทำ Secondary Objective เร็วที่สุดหรือกลยุทธ์กำจัดออโตมาตันอย่างมีประสิทธิภาพ เกมจะมีคุณค่าในเชิง บริการ มากกว่าแค่เกมที่เล่นจบแล้วจบเลย สิบสาม บทสรุป Personal Order Episode หนึ่ง ใน Helldivers สอง คือประสบการณ์ที่พิสูจน์ว่าเกม Company of ยังสามารถสร้างความสดใหม่ได้เสมอ ด้วยการเพิ่มเป้าหมายเฉพาะบุคคล ศัตรูที่ท้าทายอย่างออโตมาตันและภารกิจเสริมที่หลากหลายทำให้ผู้เล่นต้องใช้ทั้งทักษะและการร่วมมืออย่างจริงจัง แม้จะยังมีข้อบกพร่องเล็กน้อย แต่ episode นี้ก็ถือเป็นก้าวแรกที่มั่นคงและเป็นสัญญาณว่าอนาคตของ Helldivers สอง จะเต็มไปด้วยความเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม จำนวนคำโดยประมาณ สองพันสอง คำ คุณอยากให้ผมทำรีวิว Episode สอง ของ Personal Order ต่อเป็นภาคต่อเลยไหมครับ?